สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบ จะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ NEC นะครับเป็น NEC รุ่น วี อี สามศูนย์สาม เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ความสว่าง สามพัน ลูเมน contrast ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับเนื่องจากว่ามีลูกค้าจากทาง กรุงเทพมหานครนะครับได้ทำการสั่งเครื่องฉายโปรเจคเตอร์มือสองสินค้าชิ้นนี้จาก YouTube Sisaket Channel นะครับช่อง Sisaket Channel นะครับ เป็น NEC Projector นะครับคุณผู้ชมครับเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japan Japan Technology นะครับ NEC นะครับมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ มีเป็น ดี แอล พี Projector นะครับ เป็น Texas Instrument นะครับตัวนี้ เมนูต่างๆนะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเข้าเมนูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ ตอนแรกคิดว่าไม่มีรีโมทนะครับแต่หาไปหามามีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับมีรีโมทนะครับเดี๋ยวเอามาให้ทุกท่านดูนะครับรีโมทนะครับนี่ครับอ่ามีรีโมทอยู่นะครับตอนแรกผมนึกว่าไม่มีพอผมไปหาแล้ว เจอของเก่านะครับของของเก่าผมนี่แหละผมก็เลยเอามาเอาให้ลูกค้าไปได้เลยนะครับแถมลูกค้าไปนะครับ ตัวนี้มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ วี จี เอ หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็วิดีโอนะครับเส้นสีเหลืองๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบนะครับให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ให้คุณลูกค้าที่สั่งซื้อจากกรุงเทพมหานครได้รับชมก่อนที่จะส่งเครื่องไปให้นะครับว่า เครื่องโปรเจคเตอร์จาก YouTube ช่อง Sisaket Channel ใช้ได้แน่นอนนะครับ ผมใช้เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับเครื่องนี้เป็นการนำสัญญาณทั้งภาพและเสียงผ่านช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ มาเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็มีเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่นะครับฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่ต้องใช้ไฟเลี้ยงเลยนะครับมีไฟล์ภาพยนตร์มีไฟล์คอนเสิร์ตอยู่ในนี้ นำสัญญาณภาพยนตร์เข้ากับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาเข้ากับโปรเจคเตอร์ เจ้า NEC ตัวนี้แหละครับนี่คือ NEC วี สามศูนย์สาม เอ็กซ์ นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมาทำการเปิดเครื่องทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับกดปุ่ม power นะครับ ไฟสีเหลืองๆก็จะกระพริบนะครับก็บ่งบอกสถานะว่าตอนนี้ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องนี่โอ้โห สินค้ามือสองนะครับแต่สภาพนี้สีขาวจั๊วะเลยนะครับใหม่กิฟนะครับมือสองแต่ใหม่กิฟเลยนะครับอ่ะเปิดมาแล้วนะครับ ตอนนี้แสงนะครับแสงก็เริ่มออกมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่ฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมครับฉายครับปล่อยให้ แสงผ่านทางประตูเข้ามาเลยนะครับทดสอบกลางวันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เอาละเดี๋ยวผมจะทำการ นี่ครับเปิดขึ้นมาเพราะว่าผมต่อกับเจ้าเครื่องเนี่ยนะครับเครื่อง อ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับอ่ะ ผมจะทำการทดสอบด้วย ไฟล์ภาพยนตร์นะครับ ไฟล์ภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ อ่าตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องอะไรดีครับเดี๋ยวหาก่อนหา ภาพยนตร์ที่จะทำการทดสอบนะครับไม่มีรีโมทนะครับไอ้เจ้าอ่านไฟล์ผมเพราะฉะนั้น ผมก็เลย จะต้องใช้มือกดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อน เรื่องอะไรดีครับ อืม อ่ามาดู Sniper ก็แล้วกันนะครับ Sniper อ่ะ ทำการทดสอบนะครับภาพยนตร์เรื่อง Sniper ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันคมชัดแล้วก็แจ่มดีมากๆนะครับตัวนี้อ่ะ อันนี้ครับมาแล้วนะครับฉายทุกท่านได้รับชมกันนะครับดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่เป็นการฉายกลางวันแท้ๆกลางวันแสกๆนะครับแล้วคุณผู้ชมดูภาพนะครับ สวยงามจริงๆครับดูครับ ดูครับดูภาพนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Sniper นะครับวิลสมิธนะครับ แล้วก็ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาที่พุ่งออกมานะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า NEC ตัวนี้ ดูครับดูภาพนะครับอือหือแจ่มเลยครับอันนี้ซูมนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็คือซูมถ้าปัดปัดตรงนี้มาทางนี้ก็เป็นซูมให้จอใหญ่ขึ้นมาทางนี้ก็เป็นจอเล็กเนี่ยนี่ผมปรับให้เป็นจอเล็กนะครับเพราะว่าระยะฉายเนี่ยใกล้มากๆนะครับมันไม่มีพื้นที่อันนี้ปรับโฟกัสนะครับเห็นไหมเขาเขียนไว้ว่าโฟกัสตรงนี้โฟกัสตรงนี้ปรับซูมเล็กซูมใหญ่นะครับ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ผมเนี่ยประทับใจมากๆนะครับกับเจ้า NEC วี อี สามศูนย์สาม เอ็กซ์ ความสว่าง สามพัน ลูเมนตัวนี้ครับ ประทับใจไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกการดีไซน์เครื่องนะครับการออกแบบเครื่องหรือว่าการดีไซน์เครื่องเนี่ย สวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ประทับใจมากนะครับกับภาพนะครับคุณผู้ชมครับสวยใสแจ่มสว่างนะครับสีขาวเป็นขาวสีเขียวเป็นเขียวสีแดงเป็นแดงครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆครับดูครับ โอ้โหเห็นรูขุมขนเลยครับคุณผู้ชมครับดูเนี่ยให้ดูใกล้ๆเนี่ยดูครับ โอ้โหคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางกรุงเทพมหานครนะครับได้ NEC ตัวนี้ไปเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเอาไปฉายภาพยนตร์ เอาไปร้องคาราโอเกะนะครับมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับตัวนี้ดูครับสวยงามมากๆครับดูครับ โอ้โหภาพนี่แบบ แจ่มสว่างจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้นี่คือ NEC วี อี สามศูนย์สาม เอ็กซ์ นะครับเป็น ดี แอล พี Projector ครับเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเทคโนโลยีของ ประเทศญี่ปุ่นครับดูดูแสงครับโอ้โหประทับใจจริงๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ รูปลักษณ์เครื่องภายนอกนี่ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมก็ดูเอาครับสวยงามมากๆครับ แล้วก็ภาพเนี่ยประทับใจเหลือเกินครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่ต้องมาดูใกล้ๆแบบนี้ครับนี่นี่ครับดูภาพครับ ถือว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับเจ้า NEC ตัวนี้นะครับก็ ช่อง YouTube นะครับผมรีวิวขึ้นทาง YouTube Sisaket Channel เนี่ยครับลูกค้าก็ พบเจอทาง YouTube นี่แหละครับแล้วก็ สั่งมานะครับหรือท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ถ้าสนใจนะครับโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับก็ กริ้งกลางโทรหาผมได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ มีจัดส่งให้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ผม ไม่มีเก็บปลายทางนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องโอนเงินนะครับหลังจากโอนเงินให้ผมแล้วผมก็ทำการส่งเลยนะครับอย่างเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการทดสอบเสร็จเนี่ยผมก็จะออกไปส่งให้ลูกค้านะครับ สินค้าคุณภาพนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะทำการส่งให้ลูกค้าจะต้องมีการทดสอบแบบนี้นะครับผมทดสอบฉายเป็นชั่วโมงมาแล้วนะครับก็เลยทำคลิปถ่ายคลิปไว้ให้คุณลูกค้าหรือให้แฟนๆ ทาง YouTube Sisaket Channel ได้รับชมนะครับคุณผู้ชมครับรับชมไปพร้อมๆกันว่าสินค้าคุณภาพแน่นอนใช้ได้ปกติแน่นอนแล้วก็แสงสีไม่ต้องห่วงนะครับแจ่มอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมดูเอานะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห NEC ครับคุณผู้ชมครับ NEC วี อี สามศูนย์สาม เอ็กซ์ ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับตัวนี้ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ